ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS ดีเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะทุกคนทำการรับอั่งเปาพอดีว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกอั่งเปาแล้วกันนะก็ครบเงื่อนไขแล้วนะครับก็มีคนดูครบ 2,500 คนแล้วก็มีคนกดไลค์ครบ100 คนนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำ EP ที่ 9 นะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนออกจากเกมหาเงินก่อนนะทุกคนที่ผมทำคลิปไปหลายๆคลิปจากแอปหาเงินตัวนั้นนะทุกคนมาดูนะทุกคนว่าผมจะเล่นแอปหาเงินตัวไหนนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Lucky Q นะทุกคนตัวนี้นะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คงเคยเล่นกันแล้วแหละนะตรงนี้นะผมก็จะมาทำการถอนลองดูนะตรงนี้นะครับทำการถอนออกมาแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆนะทุกคนในรูปแบบอั่งเปานะหรือถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะทุกคนทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะทุกคนใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับจะมีการใส่รหัสเชิญอยู่นะทุกคนตัวนี้นะครับมันอยู่ตรงไหนวะทุกคนผมยังไม่แน่ใจนะมันจะมีตรงที่ใส่รหัสเชิญอยู่นะครับเดี๋ยวใต้ล่างคลิปนะครับมันจะมีรหัสเชิญของผมอยู่นะครับถ้าเพื่อนใส่จะได้รับประมาณ 5,000 คะแนนนี่แหละทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อใช้ในการถอนนะครับการถอนก็จะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกดดูกันนะนี่ตรงนี้นะครับกดถอนออกมาเลยนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะ จะถอนเข้า True Money แล้วก็ PayPal เติมเงินซิมมือถือนะครับก็จะมีการถอนอยู่3แบบนะครับถ้าใครอยากไปลองเล่นดูก็สามารถทำได้หรือถ้าใครมีเพื่อนอยากเอาไปชวนเพื่อนลองดูก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับเกมนี้นะทุกคน Lucky Q นะ มาดูทุกคน ว่าเรานะทุกคนจะทำการถอนออกจากซิมตรงนี้ทุกคนตัวนี้นะครับกดถอนนะนี่ตัวนี้นะครับก็ให้เขาในทุกคนตัวนี้นะครับเขาก็จะให้เรานะทำการใส่เบอร์นะทุกคนเบอร์โทรศัพท์หรือบัญชีนะครับก็ให้เพื่อนทำการใส่ไปนะถ้าใครจะ ถอนเข้ามือถือนะส่วน PayPal นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเดี๋ยวเรากดถอนออกก่อนนี่ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นอีเมลแล้วกันนะทุกคนตัวนี้เป็นอีเมลนะให้เพื่อนทำการกรอกเข้าไปนะครับก็จะเป็นอีเมลให้เพื่อนกรอกนะตรงนี้ตัวต่อมานะทุกคนก็จะเป็น True Money ผมไม่เคยถอนมาก่อนนะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะนี่ไม่เคยถอนมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาถอนลองดูแล้วกันนะครับแต่เกมนี้มันค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งก็คือการหาเพชรนี่แหละมันค่อนข้างที่จะหายากนะทุกคนค่อนข้างที่จะหายากถ้าใครเล่นก็พิจารณาดูนะทุกคนว่าตัวไหนมันคุ้มนะตัวนี้นะครับผมก็ทำไปหลายคลิปนะครับ มาตอนนี้ ผมมีอยู่661บาทนะครับเดี๋ยวผมจะถอนออกสัก เท่าไหร่ดีทุกคนนี่ถอนออกสัก200บาทนะทุกคนวันนี้ จะแจกนะทุกคนวันนี้จะแจกช่วงเวลาเท่าไหร่ดีทุกคนจะแจกช่วงเวลา1ทุ่มนะทุกคน1ทุ่ม50นาทีนะทุกคนย้ำ1ทุ่ม50นาทีนะตัวนี้นะครับก็ทำการกดยืนยันการถอนนะครับเขาก็จะเขียนบอกว่าให้เรานะครับทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการใส่ก่อนนะทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองเช็คเบอร์ของเพื่อนดูนะทุกคนว่าเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่านะตัวนี้นะครับหลังจากนั้นกดยืนยันการถอนนะครับโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ตรงนี้นะครับ มาดูนะทุกคนว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทำการเคลียร์ด้านบนก่อนนะเผื่อเงินมันเข้าไงทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะครับนี่เขาเขียนบอกว่ากำลังถอนนะครับกดออกดูนะตัวนี้นะครับผมคิดว่าสายฟรีก็ค่อนข้างที่จะหาคะแนนยากนิดนึงนะทุกคนไม่ใช่คะแนนดิเป็นเพชรนะตัวนี้นะครับมันจะอยู่ร่วมกับเพชรนะทุกคนผมก็พยายามเลื่อนดูนะว่ายังเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ตรงนี้นะครับส่วนใครอยากชวนเพื่อนก็เชิญได้นะทุกคนถ้าใครอยากไปเชิญเพื่อนลองดูนะครับรหัสก็จะเป็น 9697164265 นะครับถ้าใครอยากไปเชิญเพื่อนลองดูนะตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาเลยทุกคนนี่ละการเชิญนะทุกคนนี่ก็กดไปตรงนี้นะครับถ้าใครอยากไปเชิญเพื่อนลองดูนะพวกนี้นะครับ วิธีการหาคะแนนนะทุกคนนี่เห็น ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะทุกคนคือใครนะ เฮ้ยมาดูนะทุกคน โอ้โห ผมจะรู้ไหมนี่ จอร์จวอชิงตันหรือเปล่าเฮ้ยตอบถูกเฉยอ่ะนี่นะครับเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้นะครับ การแรปมีถิ่นกำเนิดเมืองใดนะทุกคนนิวยอร์กเนาะลอสแอนเจลิส แอตแลนตาหรือเปล่าโอ้โหตอบผิดนะเราก็จะไม่ได้คะแนนนะครับภาษาที่มีประชากรใช้มากที่สุดเหรอ ประเทศอังกฤษหรือเปล่าเฮ้ย ภาษาจีนทุกคนเมืองหลวงของฝรั่งเศสเหรอ ปารีสหรือเปล่า เฮ้ยตอบถูกด้วยทุกคนนี่กรูซมีรูปภายนอกอย่างไรในภาพยนตร์เหรอ นี่ กดถูกไปกีฬาใดต่อไปนี้นะทุกคนไม่อยู่ในโอลิมปิกฤดูหนาวนะฟุตบอลหรือเปล่าเนี่ย เคิร์กลิงเหรอฮอกกี้ โอ้โหฟุตบอล <laughs> โอเคนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากไปลองเล่นดูเดี๋ยวผมทำการกด ล็อกอินก่อนนะทุกคนนี่ถ้าใครอยากล็อกอินนะครับนี่ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครอยากลองเล่นดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะตัวนี้จะประมาณนี้ละกันสำหรับ เกม Lucky Q นะทุกคนตัวนี้นะครับก็เป็นเกมมาใหม่นะทุกคนตัวนี้นะครับถ้าใครอยากไปลองเล่นดูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะพวกนี้ก็จะเป็นภารกิจต่างๆก็ลองไปทำดูได้นะถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆไปทำที่โรงเรียนแบบนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะทุกคนวิธีการรับกันเลยนะทุกคนว่าวิธีการรับของผมในคลิปนี้มันจะเป็นยังไงนะทุกคนมันยากไหมนะ โอเคนะทุกคนวิธีการรับนะครับก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ MOTO FO นะ GAS นะทุกคน Moto FOGAS ก็คือช่องของผมเองนะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนนี่ก็เป็นช่องหาเงินเข้า True Money Wallet เข้า PayPal นะตัวนี้นะครับผมก็อัปเดตคลิปเรื่อยๆทุกวันแหละทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองไปดูได้นะทุกคนลองไปเข้าไป ศึกษาดูนะทุกคนในการหาเงินเข้า True Money Wallet หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะวิธีการรับนะทุกคน EP ที่แล้วผมเคยแจกไปแล้วแหละทุกคนตัวนี้นะครับก็ครบผ่านเงื่อนไขนะทุกคนครบผ่านเงื่อนไขนะครับนี่ตอนนี้นะครับก็มีคนดู 3,600 คนนะครับคนกดไลค์122 คนก็ฝากกดติดตามกันด้วยละกันนะนี่นะครับก็กิจกรรมแจก wallet นะครับคนดูครบ 2,500 คนนะครับกดไลค์ครบ 100 คนนะครับจะทำ EP ที่ 10 นะตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะทุกคนเป็น EP ที่ 9 นะครับ ตัวด้านล่างนะทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนบอกว่าใต้จุดสีแดงๆนะครับมันจะมีจุดสีแดงๆอยู่นะครับเมื่อครบนะทุกคนหรือ ครบเวลาที่ผมจะแจกนะทุกคนถึงเวลาจะแจกนะทุกคนผมก็จะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรี EP 9นะทุกคนตรงนี้นะครับก็ถ้าครบเวลาเมื่อไหร่หรือถึงเวลาเมื่อไหร่ผมจะทำการทิ้งลิงก์ให้เพื่อนเองนะครับกด คลิกไป1ครั้งนะทุกคนนี่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็ครบเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้ผมแจกไป150 บาทนะครับแล้วก็แจก100 คนนะครับก็บางคนก็ได้2 บาทนะโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะทุกคนเยอะมากเลยนะ2 บาทแบบนี้นะครับนี่ผมแจก100 คนนะครับพอดีว่าก็มันบางคนก็มีหลายเบอร์แบบนี้นะทุกคนก็ ลองรับดูได้อ่ะผมว่าจะแจกคนละ1 บาทแหละทุกคนตัวนี้ก็จะแจกคนละ1 บาทหรือ คนละ2 บาทแบบนี้บางครั้งผมก็หาเงินยากเหมือนกันนะทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะทุกคนก็พยายามแจกเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนสำหรับคนที่ติดตามผมนะตัวนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อถึงเวลานะตัวที่ผมจะแจกหรือใครยังไม่รู้เวลานะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบหรือย้อนไปดูในคลิปก็ได้นะทุกคนว่าผมบอกช่วงเวลาไหนนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการรับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสร้างอั่งเปาก่อนนะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ใน แอป True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการสร้างนะทุกคนทำการสร้างนะนี่มันอยู่ตรงไหนอะทุกคนอยู่ตรงไหนนี่ตรงนี้นะครับผมก็จะแจก120 บาทนะทุกคน120 บาทนะนี่นะครับ120 บาทนะครับ100 คนนะครับ100 คนนะครับ นี่สูงสุดเลยนะ100 คนแล้วก็ใส่คำอวยพรไปด้วยนะทุกคนนี่เฮงๆรวยๆนะครับจากนั้นผมก็ทำการกดสร้างนะนี่นะครับก็ทำการกดสร้างเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะตัวนี้นะครับให้ทันเวลาด้วยนะครับเพราะแจกไม่เยอะนะทุกคน100 คนนะตรงนี้นะครับถ้าคนดูครบ 2,500 คนเมื่อไหร่นะตัวนี้ผมก็ทำการ แจกอีกนะทุกคนแจกอีกนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ